สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมครั้งนะครับใน DCS World นะครับอ่ะในคลิปนี้นะครับก็ จะมาแนะนำฟรี mod อย่างหนึ่งพูดง่ายคือเป็นเครื่อง Community Mod นะครับ ไม่เสียตังค์นะครับ <laughs> โอเคลำที่อยู่ข้างหน้านะครับ ที่ผมนำมาเสนอก็คือเครื่อง T สี่สิบห้า นะครับ Goshawk นะครับ ซึ่ง เป็น mod ที่ติดตามมานานแล้วนะครับ แล้วก็เป็น mod ที่แบบหลายคนให้ความสนใจสูงสุดนะครับ เพราะว่า มันเป็นเครื่องที่เป็น เครื่องฝึกนะครับ ก่อนที่จะไปขับ เอส สิบแปด หรือ เอส สิบสี่ อะไรอย่างนี้นะครับ คือมันเป็นเครื่องฝึกของ Navy นะครับ ซึ่งปัจจุบันก็ยังใช้กันอยู่นะครับ อ่ะ แล้วความเจ๋งของ mod ตัวนี้ก็คือว่า คุณสามารถนั่งสองคนอ่ะในลำเดียวกันได้นะครับ ดังนั้นมันก็จะเป็นเหมือนกับว่า นักเรียนนะครับนั่งข้างหน้า แล้วก็ผู้ฝึกสอนเนี่ยจะนั่งข้างหลังนะครับ อ่ามันจะเป็นอย่างนี้ อุปกรณ์สามารถแชร์กันได้หมด ซึ่งระบบนี้เนี่ยจะใช้แบบเดียวกับ เอส สิบสี่ นะครับ คือคุณจะต้องทำการ require นะครับ ขอการนั่ง แล้วก็ที่เหลือก็คือเหมือนกันหมดนะครับ ระบบวิทยุก็เหมือน เอส สิบสี่ เช่นเดียวกันนะครับ ที่ก่อนไปตัว mod นะผมจะเล่าก่อนว่า mod ตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ มันใช้ base นะครับมาจากโมดูลเครื่องบินที่ชื่อว่า Hawks นะครับ ซึ่งตอนนี้ไม่มีการขายแล้วก็ หยุดการพัฒนาไปแล้วนะครับ ซึ่งผมก็มีนะครับ สาเหตุเพราะว่าทีมงานนะครับทิ้งงานนะครับพูดง่ายๆแหละนะครับ คือไม่ค่อยกระเตื้องแล้วก็ ไม่ได้มาพัฒนาเลยนะครับทำให้ทำให้โมดูลถูกทิ้งร้างนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันก็ไม่สามารถ support กับ DCS ที่มันอัปเดตเรื่อยๆได้นะครับ ดังนั้นเครื่อง T สี่สิบห้า ลำนี้เนี่ยคือใช้ base ของ Hawks นะเพราะว่ามันคือลำเดียวกันแล้ว แล้วทำการปรุงแต่งนะครับใหม่ แก้ไขส่วนห้องนักบินนะครับให้มีความทันสมัยมากขึ้นนะครับ มี เอ็ม เอฟ ดี มีอะไรต่างๆมากมาย รองรับระบบสองคนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือรองรับการใช้งานบนเรือด้วยนะครับ ซึ่งว่าลำนี้เนี่ยสามารถใช้งานบนเรือ Super Carrier ได้นะครับ อ่าขึ้นลงได้หมดเลยนะครับ อาจจะมีการติดติดขัดๆบ้างเพราะว่าตอนนี้เป็นเวอร์ชันหนึ่งนะครับ คือเป็นเวอร์ชันแรกๆเลยเนาะ เอาล่ะ ก่อนที่ผมจะไปโชว์ตัวอย่างให้ดูนะว่ามันใช้อะไรยังไงได้บ้างนะครับ หลายคนสงสัยว่าแล้วลำนี้สามารถใช้อาวุธได้ไหม ใช้ได้นะครับ มันจะเป็นอาวุธ air to ground แบบง่ายๆนะ เพราะว่า pylon อาวุธมีแค่นิดเดียวนะครับ เพราะอย่างที่บอกคือมันคือเครื่องฝึกนะครับ มันไม่ใช่เครื่องรบประจันบานนะครับ นี่ตัดมาที่เครื่องเรานะครับ มันยกเยกยกเยกหน่อยนะครับ <laughs> ผมขอ ดึงเบรกมือไว้ก่อนก็แล้วกัน นะครับ กันไว้ก่อนอย่าแม่งไหลนะครับ <laughs> คือเครื่องมันไหลนะครับ มันไหลคือมันไหลจริงๆนะ มันไม่ได้ไม่ใช่แบบไม่ไหล มันไหลร่วงไปเลยนะครับ หน้าตาก็อย่างนี้แหละนะครับ คือตัวโมเดลอ่ะผมดูนะครับ ลำตัวด้านหลังเนี่ย ช่วงกลางไปข้างหลังเนี่ย คือโมเดล Hawk แทบจะเหมือนเดิมเลยนะครับ แต่ส่วนหน้าเนี่ยมีการปรับปรุงเหมือนกับว่าทำให้มันเพียวขึ้นมั้ง แล้วก็ที่แน่คืออย่างที่คุณเห็นคือมี ตัวฮุกนะครับ ที่ทำเพิ่มขึ้นมานะครับ ฐานล้อเปลี่ยนใหม่นะครับ นี่ รองรับการติดตั้งบนคาตาเพานะครับ โอเค ข้างนอกคุณอาจจะ เห็นแค่นี้ไม่ไม่แตกต่างเท่าไหร่ใช่ไหม เราไปดูข้างในนะครับ อ่า มันอาจจะดู สะอาดๆหน่อย เพราะว่ามันเขาไม่ได้เขาไม่ต้องทำเทคขนาดนั้นหรอกนะครับ แต่ว่าเครื่อง ที สิบห้า ลำนี้เนี่ย ทีมงานที่ทำคือ India Foxtrot นะครับ ซึ่ง เขาเอาไปลงกับ อ่า Microsoft Flight Sim สองพันยี่สิบ ด้วยนะครับ อ่า ไปหาดูได้นะครับ ไปทำลงตัวนั้นก่อน แล้วก็ มาลง DCS ต่อนะครับ เดิมทีมาทำของ DCS นะครับ แต่ว่า DCS เขารอการอัปเดต สองจุดเจ็ด ซึ่งตอนนี้อัปเดตเรียบร้อยนะ อ่ะ เนี่ยหน้าตาห้องนักบินก็สำหรับผมอะคุ้นเคยคุ้นเคยนะครับ มีแผงวงจรบางอย่างที่แม่งเปลี่ยนไปนะครับ <laughs> หน้าปัดก็คุ้นเคยคุ้นเคยแล้ว แต่ก็ลืมไปหมดแล้วนะครับ แม่งไม่ได้จับมาเป็นปีโมดูลมัน นะงองแงง โอเคสำหรับคนสงสัยว่าแล้วลำนี้เป็นยังไงล่ะเนี่ยมัน clickable ได้นะครับ คือคุณสามารถคลิกปุ่มอ่ะบนห้องนักบินนี้ได้นะ เกือบทั้งหมดนะ เฉพาะฟังก์ชันที่สามารถใช้งานได้ ก็ระบบนำทางนะ มี จี พี เอส แล้วก็ TACAN นะ แต่ว่าไม่มี ไอ แอล เอส นะครับ อ่า แต่ ไอ แอล เอส ก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่ <laughs> วิทยุมีรู้สึกจะมีถึงสามตัวนะครับ มี อ่า วี เอช เอฟ แล้วก็ อันนี้ก็น่าจะเป็นคล้ายๆกันนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน มีมีสองตัว แต่ถ้านับให้รวมทั้งหมดมีสามตัว คือมีของห้องนักบินด้วยนะครับ โอเค มี Master Caution อะไรต่างๆ ก็ ส่วนประกอบห้องนักบินนะครับ เอาส่วนที่ใช้งานหลักๆ ก็จะมีส่วนนี้นะครับ อันนี้คือส่วนของ Engine นะครับ การสตาร์ทเครื่องยนต์ ซึ่งแม่งสตาร์ทง่ายกว่าตอน Hawk มากนะครับ อ่า มี Throttle นะครับ มีแผงไฮดรอลิกนะครับ อ่า สามตำแหน่งนี้เหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับ จำได้นะครับ แล้วก็แผงของ Landing Gear Launch Bar อะไรต่างๆนะครับ ส่วนทางซ้ายตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของหน้าปัดการบินนะครับ ความสูง ความเร็วนะครับ อัตราการไต่นะครับ เอ ที ไอ นะครับ ของมาตรงกลางเนี่ย อ่า อันนี้คือของเด็ดนะครับ คือ เอฟ เอฟ ดี นะครับ สามารถใช้ได้ทุกฟังก์ชันนะครับ ทดลองแล้วนะครับ อาจจะลองไม่หมด แต่ว่ากดจิ้มจิ้มเปิดได้หมดนะครับ อ่า มาดูบางลำยังต้องอายนะครับ ขนาดเป็น Official นะครับ แต่ว่า <laughs> ลำนั้นมัน ลำนั้นมาอีกนานนะครับ ค่อยๆพัฒนาไป แล้วก็ข้างหน้านี้แผง ยู เอฟ ซี ก็สามารถใช้ได้นะครับ กดโหมดต่างๆได้นะครับ มีหน้าปัด เอ แอล เอ ไฟเตือนอยู่ซ้ายขวานะครับ แล้วก็ด้านล่าง ที่สำคัญมี ฮัท ให้นะครับ สามารถใช้ ฮัท ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของเครื่องยนต์นะครับ มีนาฬิกานะครับ มี อ่า checklist ก่อน take off นะครับ มีแผงระบบไฟวิทยุบลาบลาหมดนะครับ โอเคหมดแล้ว อันนี้คือของข้างหน้า ของข้างหลังล่ะ เหมือนกันนะครับ คือไม่ต่างกันนะครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะครับ ที่แตกต่างคือไม่มี HUD แค่นั้นเอง แต่ว่านอกนั้นเนี่ยก็คือใช้ใช้ได้ร่วมกันหมดนะครับ อ่า แต่ว่าเจ๋งนะครับ คือคนที่อยู่ข้างหลังอ่ะจะเขาจะคอยดูหน้าปัดตรงนี้แล้วก็ยังสามารถควบคุมเครื่องบินได้นะ ผมคิดว่างั้นนะ <laughs> ไม่แน่ใจว่ามันจะสามารถควบคุมเครื่องบินสองคนในลำเดียวกันได้ไหม เพราะว่ามันไม่เหมือนของกับอ่าเฮลิคอปเตอร์ที่สามารถทำได้แล้วนะครับ โอเค มาสตาร์ทเครื่องดีกว่านะครับ การสตาร์ทเครื่องจะไม่ยุ่งยากนะครับ แต่ว่าต้องทำตามขั้นตอนนะครับ โอเค ขั้นแรกนะครับ คือเปิดแบตเตอรี่ให้มันก่อนนะครับ แบตหนึ่งแบตสองนะครับ เปิด generator นะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ เปิดเจ้าจอ เอฟ ดี ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปที่โหมด Engine นะครับ แอบอันนี้ผมตั้งไว้ที่ Cougar Crest แล้ว <laughs> กดง่ายเลย โอเค เสร็จแล้วก็ Engine เป็น on นะครับ ปุ๊บ แล้วก็ทำการกด Gas Turbine นะครับ ซึ่งอันเนี้ยจำเป็นจะต้องตั้งคีย์นะครับ มันมีปุ่มมาให้แหละ แต่ผมตั้งใหม่ให้มันง่ายขึ้นนะครับ ผมจะใช้เป็นปุ่ม insert คือคำสั่งเนี่ย gas turbine start button นะครับ มันจะเป็นปุ่มที่อยู่บน throttle นะครับ แต่ว่ามันจะกดไม่ได้นะครับ โอเค ก็กดแช่ไว้ สาม วินะครับ โอเค คุณจะเห็นไฟ จี ที เอส ขึ้นนะครับ คือ gas turbine ทำงานเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับ ผมขอปิดห้องนักบินก่อนนะ Ctrl C มาแป๊บปุ๊บแล้วมันก็จะล็อก โอเค จากนั้นนะครับ ดันเจ้าตัว Engine นะ ให้กดคลิกขวา ถ้าอยู่ที่ on ให้กดคลิกขวานะครับ ถ้า ถ้าไม่กดคลิกซ้ายมันจะกลับไปอยู่ที่ off นะครับ ก็ดึงแช่ไว้ สาม วินะครับ แล้วก็ดูรอบ อ่า อาร์ พี เอ็ม นะครับ ให้มันขึ้นถึง สามสิบสอง แล้วกด finger lift ก็คือปลด throttle ไป idle แหละนะครับ โอเค ดันเข้าไป โอเค ดันแล้ว พูดเจว่า รอบเครื่องกำลังขึ้นนะครับ ยี่สิบเจ็ด สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสอง แล้วกด finger lift นะครับ กด idle นะครับ เครื่องยนต์ก็จะรันต่อไปจนมันทำงานสำเร็จนะครับ โอเค เปิดจอขวา โอเค gas turbine ตัดอัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องทำอะไร โอเค เรียบร้อย ทีนี้คุณจะเห็นไฟตรงนี้มันขึ้นไฮดรอลิกนะครับกับ Nose Wheel Steer นะครับ มันจะเป็นขึ้นค้างไว้นะครับ ให้กด reset นะครับ อันนี้แหมเหมือนฮอกเลย กดแช่ไว้แล้วก็ปล่อยนะครับปึ๊บมันก็จะหายไป คือ ถ้าไฮดรอลิกมันต่ำนะครับ ไฟไฟโชว์จะขึ้นไง ให้เรากด reset เนี่ย มันก็จะกลับไปที่เหมือนเดิมนะครับ โอเค เสร็จแล้วอันนี้ อ่ะ นี่ก่อนไปต่อนะครับ ก็โชว์ลูกเล่นจอ เอฟ เอฟ ดี ให้ดูนะ เลื่อนจอ ตึ๊ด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  โอเค นี่เอาจอขวา อันนี้คือหน้าเมนูหลักนะครับ ก็จะมีเมนูด้านบนมุมซ้ายเนาะ ก็จะเป็น Street นะครับ ก็จะเป็นพวกอาวุธนะครับ บอกว่ามีโหมด Air to Air นะครับ แต่ปืนไม่มีนะครับ Air to Ground นะครับ เอส เอส ดี เอ้ย เอส เอส ไอ นะครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวจะเปิด HUD นะครับ สวิตช์ HUD จะอยู่ที่ ยู เอฟ ซี นะครับ แผงบิดข้างบนสุดนะครับ คลิกขวาทีเดียว เนี่ย HUD ทำงานนะครับ มันจะเป็น สอง ดี อยู่นะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ <laughs> แต่ว่าคุณสามารถปรับความสว่างได้นะครับ อ่า เร่งสุดไปเลยกัน โอเค กลับที่จอ เอฟ เอฟ ดี ของเราต่อนะ กลับที่เมนูนะครับ โหมดที่สองติดไม่ได้นะ เพราะเป็นกากบาทอยู่นะครับ เปิดโหมด HUD ได้ เฮ้ ทำงานตรงนะ ไม่ใช่ไม่ตรงนะ ผมเช็คแล้ว อ่า ลัสแบมยังอายนะครับ เพราะว่าของลัสแบมแม่งห่วยมากเลย <laughs> ไม่ยอมรับแม่งห่วยจริงๆนะครับ โอเค กลับที่เมนู เอส เอส ไอ นะครับ ก็คือแนว navigation เราแหละเราสามารถใช้ TACAN ได้นะครับ ก็เซต TACAN จากข้างล่างขวานะครับ Waypoint นะครับ เลือก Waypoint หนึ่ง Waypoint สอง นะครับ ปรับสเกลได้นะครับ คือใช้งานเหมือนของ เอส แปด นะครับ แทบจะคล้ายกันเลยนะครับ โอเค ทีนี้ก็ เอ ดี ไอ นะครับ นี่เป็นสีนะครับ คือตัวจอโหมดเนี่ย คุณสามารถจัมป์ไปมาได้แหละนะครับ ขึ้นอยู่กับว่า เนี่ยเราจะกดอะไรนะครับ มันจะกดจัมป์ไปมาระหว่าง เอ ดี ไอ เอส เอส ไอ อะไรเงี้ยได้นะครับ หรือว่าอยู่ที่แพนอะไรต่างๆ ก็กดข้ามไปหมดได้หมดนะครับ โอเค กลับที่เมนูนะครับ Data นะครับ ก็เหมือนโชว์พวกข้อมูลต่างๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เราจะเปิดอันนี้ เอ ดี ไอ เอ่อ ไม่ดีกว่า อันนี้ เอ ดี ไอ นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น เอส เอส ไอ นะครับ โอเค สามารถตั้งคอร์สตั้ง heading ได้นะครับ ทำเป็นจุดตัดได้เหมือนเดิมนะครับ อืม แต่ผม ผมว่าทีมงานอ่ะ ควรจะขยับเจ้า texture นะครับ ให้มันแคบมานิดนึงนะ เพราะว่าเนี่ยมันล้นจอนะครับ จอแสดงผลไป โอเค เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ระบบแท็กซี่ลำนี้ก็คือเป็น Nose Wheel Steering เลยครับ แต่ว่าอันนี้จะมีแบบ Simple มาให้ก่อนเนาะ ก็คือคุณสามารถถีบ rudder เนี่ยเพื่อเลี้ยวได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าคุณอยากจะเลี้ยวมากขึ้นอ่ะ จำเป็นจะต้องตั้งปุ่มนะครับ แล้วฐานล้อมันหักได้ได้มากกว่าเดิมนะครับ เอาล่ะ เราลองเครื่องขึ้นดีกว่านะครับ ผมทดลองแล้วนะ มันสามารถใช้กับ Super Carrier ได้ปกตินะครับ อาจจะมีการ <laughs> มีความยุ่งยากนะครับ คือความไม่ชินแหละนะครับ แต่โดยรวมอ่ะ ขับก็โอเคนะครับ คือลำนี้ขับเหมือน เอส สิบแปด ทุกอย่างเลยนะครับ ผมถึงแนะนำว่าเออถ้าใครจะต่อ อ่า ซื้อ เอส สิบแปด หรือ เอส สิบสี่ อ่ะ เอาลำนี้มาลงก่อนนะ มาฝึกซ้อมเล่นได้นะครับ เพราะว่ามันจะเหมือนเหมือนกันเด๊ะเลย โอเค ปลด parking brake นะครับ แล้วก็แท็กซี่เครื่องไปนะครับ ช้าๆนะครับ อ่าสาเหตุที่ทำไมลำนี้ ที สี่สิบห้า ต้องใส่ parking brake นะครับตอนสตาร์ทเครื่อง คือบนเรือมันไม่ค่อยไหลเท่าไหร่นะ เพราะว่าเป็นฟิสิกส์ของตัว DCS เอง แต่ว่าถ้าอยู่บนบกก็จะเห็นชัดเลยคือเครื่องมันไหลนะครับ คือถ้าไม่เหยียบเบรกไว้อะเครื่องมันจะไหลไหลไปเรื่อยๆนะครับ เครื่องมันแรงหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ อาจจะก็ใช่ก็ได้นะ เพราะว่าทีมงานอาจจะแก้ไขให้มันแรงขึ้นนะ เพื่อที่จะใช้งานบน Super Carrier ได้ นี่ ไหลกระดึบไปกระดึบไป ปุ๊บ อ่ะหยุดอย่างเงี้ยผมต้องเหยียบกดเบรกทิ้งไว้นะครับ เจ้าที่ก็วิ่งมานะครับ มาละ เอา launch bar ลงนะครับ สวิตช์ launch bar อยู่ข้างล่างตรงเกียร์นี้ ปุ๊บ อ่ะเอาลงละ ติดตั้งกระเพา ตัวล้างเหนียว โอเคทีนี้ไอ้ตรงนี้แหละที่ครับที่เป็นปัญหาเพราะว่า เขาบอกว่ามัน มันเป็นเรื่องฟิสิกส์น้ำหนักอะไรสักอย่างนะตามที่ทีมเขาแจ้งมา คือยังไงเหรออ่ะอย่างเงี้ยเราเร่งเฉยๆเนี่ยมันไหลไปข้างหน้าใช่ไหมครับก็ดูเหมือนปกติเนาะ แต่ว่าเนี่ยพอตัวล้างเหนียวนะครับมันเกี่ยวแล้ว เราต้องเอาไอ้ตัวฮุกข้างหน้าเนี่ยไปติดกับกระเพาข้างหน้าเนี่ย มันไม่ไปนะเห็นป่ะถ้าปกติเราเร่ง เอส แปด อะทีเดียวไปแล้วแต่เนี่ยไม่ไปนะครับคุณจะเป็นต้อง เร่ง throttle ให้สุดนะครับเนี่ยแล้วมันจะ ค้างอยู่อย่างนี้นะครับแต่เขาบอกว่าให้เร่งค้างทิ้งไว้อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ มันจะขยับค่อนข้างช้านะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะลงล็อกเองเห็นป่ะไปละทีนี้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  ปึ๊บอ่าเรียบร้อยแล้วก็ผ่อนลง โอเคดึงแฟบลงมาหนึ่งระดับ มองเจ้าที่คนนั้นนะครับ การเช็ค aero rate อะไรต่างๆนะครับ <laughs> ฐานล้อยังดิ้นได้ใช่ไหม ยังดิ้นได้นะครับ ตุ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กช่างมัน โอเคพร้อม เร่งเครื่องให้สุด เปิดอันนี้เป็น engine ไว้ก่อนดีกว่า โอเคเสร็จแล้วแล้วก็สลูท สลูทไม่ไป ใช้ อันนี้ดีกว่า นั่งรอแล้ว พร้อมพร้อมพร้อม เหมือนเดิมครับไม่ต้องจับสติ๊กนะครับปล่อยเครื่องลอยไปนะครับ มันจะดีดไปเร็วมากนะครับ ฟุบโอเคลอยขึ้นแล้วดึงสติ๊กขึ้นนะครับ เก็บเกียร์ เก็บแฟบนะครับ Flap handle จะอยู่ข้างล่างข้างซ้ายของคันเร่งนะครับ มันก็บินได้เร็วนะ ได้ถึง สามถึงสี่ร้อย น็อตเลยนะครับ อาจจะเร่งเอื่อยๆหน่อยนะครับแต่ว่าแหละเครื่องฝึกนะครับ เครื่องเดียว แต่ว่า ฉวัดเฉวียนนะครับอ้อและที่สำคัญนะครับลำนี้มี flight model นะครับ ไม่ใช่ไม่มีนะครับ ถ้าลองจับแล้วดึงดึงบินดูอ่ะ มันจะไม่แข็งนะครับ มันจะ smooth นะครับ คือมันมี flight model flight model มาจากไหน มาจากเครื่อง Hawks นั่นเองนะครับ <laughs> เอาต่อยอดจากลำนู้นนะครับ ถ้าจะเร่งสุดตลอดเวลานะ ถ้าเราชินความเร็ว โอเค มานี้ นะฮะทำงานได้ปกตินะครับ ก็เราสามารถ set course ได้นะ พิมพ์ตัวเลขไปเลยนะ set heading set bingo นะครับ อันนี้อะไรจะไม่ได้ไม่รู้ <laughs> กด cancel นะครับ สลับโหมดได้นะ ผ่าน HUD เลยนะครับ นี่แล้วก็จะมี HUD เหมือน เอส แปด ด้วยแหม แล้วข้างหลังล่ะ ขับได้ อันนี้คือผมซิงเกิลนะเนาะ ถ้าสองคนก็ไอ้ใน multi มันก็จะ นั่งสองคนคอยแบบแนะนำไกด์กันได้นะครับ บินนิดๆหน่อยๆพอ นี่ติดต่อเรือนะจะเอาเครื่องลง ติดต่อเรือไม่สำเร็จ วิทยุไม่ได้เปิดนะครับ เปิดวิทยุก่อน อืม เหมือนวิทยุไม่ ไม่น่าจะ support มั้ง ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ช่างมันลงด้วยตัวเองก็ได้นะครับ โอเค ก็ลำนี้นะครับ เวลาลงอ่ะ เหมือน เอส แปด เหมือนเครื่อง Navy หลายๆลำแหละ คือ คุณจะเป็นจะเป็นจะต้อง trim on speed นะครับสำคัญมากนะครับ เพราะว่าการรักษา เอ โอ เอ ในการลงบนเรือหรือลงบนบกอ่ะ ของเครื่อง Navy จะเป็นอย่างนั้นทั้งหมดนะครับ โอเค แล้วก็ลำนี้ ถึงจะดูบินนิ่งๆก็จริง แต่ว่าจะเป็นจะต้อง trim บ้างเป็นระยะนะครับ แต่ไม่ต้องถึงกับต้องแบบ trim ตลอดเวลาอะไรขนาดนั้น โอเค ดึง hook ลง อ่า ไม่ใช่ อันนั้น parking brake อ่า ไม่ใช่ อันนี้ parking brake โอ้ย เฮ้ย <laughs> นี่กดคีย์ลัดได้นะ แต่ลืม โอเค ลดระดับไปที่ เจ็ดร้อย feet นะครับ จะลงเคสวันนะครับ ลดความเร็วลง อ่า บินผ่านเหนือเรือแล้วก็ overhead brake นะครับ ทางซ้าย คอยดูความสูงนะ จะมีความสูงตาม คิว เอฟ อี แล้วก็ Radar Altimeter ตรงนี้นะครับ ก็ดูได้สองตัวแหละนะครับ โอเค ความสูง เก้าร้อย feet นะครับ รักษาความเร็วสัก สองร้อยสามสิบ นะครับ เครื่องก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะครับ ตอนนี้คุณดูก็จะเห็นว่า HUD มันจะเหมือนของ เอส แปด มากนะครับ อ่า อันนี้คือเขาทำมาแหละ ผมว่าทำได้ดีเลยแหละ โอเค เบรกซ้ายนะครับ ผ่อนคันเร่งลงนะครับ ดึง stick เข้าหาตัว โอเคดึง flap ลงนะครับ flap full gear down เช็ค hook bypass เป็น carrier นะครับ anti skid ก็ปิดอยู่แล้วถูกต้องนะครับ โอเค ทีนี้คือความสำคัญความยากแล้ว คือ trim on speed นะครับความเร็วมันจะอยู่ประมาณสัก ร้อยยี่สิบถึงร้อยสามสิบ นะครับ แต่ ร้อยสามสิบ กำลังดีนะครับ ก็ดึงสู้หน่อยนะครับ ดึง stick เข้าช่วยก่อนนะครับ ระหว่างนั้นเราก็ trim ไปด้วยนะครับ อ่ะ โอเค คืนตรง HUD เบี้ยวอันนี้คือไม่ต้องตกใจนะ มันปลิวตามลมนะครับ เพราะว่ามันไม่มีระบบ เคสแบบ center มาเหมือน เอฟ สิบแปด นะครับ แต่ว่าแค่นี้ก็โอเคแล้วนะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ โอเค ทีนี้เราก็ประคองไปเรื่อยๆนะครับ เหมือนเดิมครับ คือมันจะเป็นการเร่งเครื่องเครื่องยนต์อ่ะ ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ไปเรื่อยๆ โอเค ต่อไปนะครับ ยังไม่ถึงจุดเลี้ยวนะครับ โอเค ดึงเลี้ยวนะครับ เอียงมาสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ องศานะครับ ก็คือค่อยเลี้ยวไปนะครับ ดึง แอล เอ ไว้ด้วยนะครับ คือใช้ stick ช่วยได้นะครับ ในระดับหนึ่งแต่อย่าใช้บ่อยนะครับ ไม่งั้น แอล เอ จะเพี้ยนนะครับ หลักๆใช้ throttle นะควบคุม ถ้า trim on speed ได้ มันก็ลงได้หมดทุกที่แล้วครับ สำหรับเครื่อง Navi โอเค ดึงไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆเลี้ยว โอเค ทุกอย่างลงถูกต้องหมดนะครับ โอเค ค่อยไปเรื่อยๆนะครับ โอเค เราอยู่ขวาเกินไปนะครับ ดึงไปทางซ้าย แล้วก็น่าอยู่สูงไปนะครับ โอเค ยังอยู่สูงไปนะครับ ลดระดับลงไปอีกหน่อยนึงนะครับ โอเค กำลังดี ประคองไปเรื่อยๆนะครับ นิดนึง ใกล้แล้วอีกนิดนึง นิดนึง แล้วก็ full throttle นะครับ โอเค ผ่อนลง ปุ๊บเหยียบเบรก อ่ะ เรียบร้อย อ่าเส้นสุดท้ายไปดีเกือบเลย แต่เราลงแรงมากนะครับ แต่ฐานล้อไม่เป็นไรนะ <laughs> แล้วก็ถามว่าทำไมที่ผมต้องกดเบรกนะ ปกติไม่กดนะครับ คือไอเนี่ยไม่ใช่ Official Model นะครับ แต่ขออ่ะ พอมันมันเกี่ยวแล้วมันคืนทันทีนะ ดังนั้น พอมันลังได้แล้วอ่ะ เชือกมันจะหย่อนแล้วมันจะตกไปนะครับ ถ้าเรายัง อ่าเร่งเครื่องอยู่แล้วผ่อนเครื่องลงไม่ทันอ่ะ แม่งพุ่งลงไป <laughs> ลงทะเลนะครับ <laughs> เพราะสองสามครั้งที่ผมลองแม่งเป็นอย่างนั้นตลอดนะครับ โอเค เก็บขึ้นมานะครับ ปุ๊บ อ่ะ เอแล้วก็ Taxi to Parking นะครับ โอเค ก็เนี่ยเล่นคร่าวๆนะครับ ให้ดู ถือว่าเป็น Community Mod ที่ อืม ดีที่สุดลำหนึ่งเลยก็ได้นะครับ ทั้งเรื่อง Flight Model แล้วก็ System นะครับ แล้วก็เป็นตัวต่อยอดนะครับ ให้สำหรับคนที่ เออ จะซื้อเครื่อง Navi อย่างเช่น เอส สิบแปด หรือ เอส สิบสี่ เงี้ย แต่ว่าเขาเรียกว่าไง ยังไม่ถึงช่วงเทศกาลรถนะ แต่วันแต่ณวันที่ผมถ่ายแล้วตอนนี้มีมีรถนะครับ <laughs> ไปสอยกันซะ แต่ถ้าใครมาทีหลังไม่มีใช่ไหม ผมก็แนะนำให้เอาลำนี้มาฝึกซ้อมก่อน เพราะว่ามันง่ายนะครับ มันง่ายในการลองลองแบบเออจับเทคนิคแล้วก็เรียนรู้การใช้งานอุปกรณ์นะครับ โอเค ถ้าขับลำนี้แล้วกลับไป อ่า ขับ เอส สิบสี่ อาจจะรู้สึกแปลกๆหน่อย เพราะว่ามันจะเก่ากว่านะครับ แต่ว่าถ้าไปต่อ เอส สิบแปด อ่ะ อาจจะคุ้นเคยได้ง่ายกว่านะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ การที่เรานั่งได้สองคนนะครับ มันสามารถ interact กันได้นะครับ คือช่วยเหลือกันได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเอาฝึกแบบจริงจังอ่ะ คนที่เป็นครูฝึกนั่งข้างหลังเนี่ย จะคอยบอกคนข้างหน้าได้นะครับว่า เอ้ย แอล เอ ได้ไม่ได้ให้ทีมมากขึ้น อะไรอย่างงี้ ให้เร่งเครื่องขึ้นอีก อะไรอย่างงี้ แล้วแต่นะครับ โอเค ก็ผมจะแปะลิงก์ข้างล่างไว้นะครับ ตัวลิงก์โหลด แล้วก็ อ่า ลิงก์คู่มือนะครับ ซึ่งเป็นของทีมงานแหละ แต่ว่าเขาทำเป็นของเวอร์ชัน Flight Sim นะครับ แต่ว่าผมคิดว่าโอเคดีที่สุดแล้ว เพราะว่าทีมงานเดียวกันไงนะครับ ก็ไปลองโหลดมาเล่นดูกันได้นะครับ ไฟล์ก็ไม่ใหญ่มากนะครับ แต่อาจจะกระตุกนิดหน่อยถ้าเกิดว่าวางเครื่องเยอะๆนะ ไม่รู้ว่าไหมนะ ผมวาง ตอนแรกผมวางเครื่อง ที สี่สิบห้า บนเรือไว้เยอะกว่านี้ แต่ปรากฏแม่งกระตุกนะครับ แต่ว่า สิบแปด เยอะๆไม่กระตุกนะครับ ก็เลยเอาออกไปเหลือแค่นี้แอบเหลือเป็นตัวโชว์นะครับ ก็มีไลน์แล้วก็มี template อะไรต่างเรียบร้อย โอเค งั้นคลิปนี้จบเพียงนี้ครับ เอาเจอคลิปไปนะครับ